ไม่ได้ไปต่อหมอเหรียญสมชัยสันทนะตกรอบสวระดับจังหวัด ไม่ได้ไปต่อระดับประเทศหมอเหรียญสมชัยสันทนะตกรอบเลือกสวระดับจังหวัดกรุงเทพมหานคร วันนี้ สิบหก มิถุนายน เป็นวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.กำหนดให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สวระดับจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมามีผู้สมัครจาก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพที่ได้รับเลือกเป็นสวระดับอำเภอผ่านเข้าสู่ระดับจังหวัดในวันนี้จำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า คน โดยแต่ละจังหวัดจะต้องดำเนินการคัดเลือกให้ได้ผู้รับเลือกเป็นสวระดับจังหวัดกลุ่มอาชีพละ สอง คนจาก ยี่สิบ กลุ่มรวม สี่สิบ คน และเมื่อรวมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้ว จะมีผู้ผ่านการคัดเลือกเป็นสวระดับจังหวัดที่จะเข้าสู่การเลือกระดับประเทศในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้รวม สามพันแปดสิบ คน สำหรับการคัดเลือกสวระดับจังหวัดของกรุงเทพมหานคร จัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทาราศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะบรรยากาศเช้านี้คึกคักตั้งแต่เช้าล่าสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนายวิลาสจันพิทักษ์ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสี่การสาธารณสุขเปิดเผยภายหลังการเลือกว่าในการเลือกระดับจังหวัดตนไม่ได้ผ่านการคัดเลือก เนื่องจากตนได้คะแนน สี่ คะแนน ซึ่งมีคะแนนเท่ากัน ห้า คนจึงต้องมีการจับสลาก ทั้งนี้ในส่วนของตนที่คะแนนเท่ากันตอนแรกจะขอสละสิทธิ์แต่เจ้าหน้าที่ขอว่าอย่าสละสิทธิ์เลยขอให้จับสลากและตนก็จับไม่ได้อย่างไรก็ตามในกลุ่มนี้มีผู้ได้คะแนนสูงสุดถึง สิบสาม คะแนน เมื่อถามว่าดูแล้วการเลือกครั้งนี้โปร่งใสหรือไม่นายวิลาสระบุตนคิดว่าโปร่งใสเพราะสายสาธารณสุขเป็นคนที่มีความรู้แต่ถ้าจะมีก็อาจจะมีเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นแต่สายอื่นนั้นตนไม่รู้โดยมีรายงานว่าบุคคลที่ได้คะแนนสูงสุดนายแพทย์คำนวณอึ้งชูศักดิ์โดยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญในด้านระบาดวิทยาและอดีตที่ปรึกษาด้านวิชาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขทาน เช่นเดียวกับนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาที่ไม่ได้ไปต่อเช่นเดียวกันโดยพลตรีนายแพทย์เหรียญทองเดินออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด้วยท่าทียิ้มแย้มว่าตนสามารถเลือกได้สองคะแนนแต่ไม่ได้เลือกตัวเองโดยตนเลือกรุ่นพี่ที่เป็นเภสัชกรและทันตแพทย์ที่รู้จักกันดีที่อยู่กองทัพเหมือนกันถ้าสมมติตนเลือกตัวเองหนึ่งคะแนนก็จะได้จับสลากเพราะอยู่ในห้าคะแนนแรกแต่ตนเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นรักษาสัจจะถ้าให้เลือกตัวเองคนอื่นจะไม่ได้ซึ่งกลุ่มสาธารณสุขมีคนคะแนนเท่ากัน สี่ถึงห้า คนโดยทุกคนอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วตนจะไปจับสลากทำไมการที่ไปจับสลากเราจะได้หรือไม่ก็ไม่รู้ในเมื่อคนที่ได้จับสลากก็เป็นคนที่เหมาะสมทั้งหมดจะได้คนไหนก็โอเคภาคบ่ายก็เป็นการเลือกค่อยไม่ได้มีอะไร ตามเจตนารมณ์มาเพื่อเลือกเขาไม่ใช่มาเพื่อให้เขาเลือกพี่ตั้งกติกาของพี่ไว้อยู่แล้วถ้าคะแนนเท่ากัน เราสละสิทธิ์เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาพลตรีนายแพทย์เหรียญทอง กล่าวเมื่อถามว่าเป็นการหนีการถูกกล่าวหาว่าเป็นสจับสลากใช่หรือไม่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองกล่าวว่าไม่ได้คิดพร้อมย้ำว่าเราศึกษาประวัติทุกคนไม่ได้จะไปหนีอะไร ไม่มีอะไรที่ต้องเสียดายเรายังคิดว่าคนที่ผ่านเข้ารอบไปพี่ดูแต่ละท่านเขาดีกว่าผมเยอะบางทีผมก็เถื่อนไปเราก็ต้องดูสารรูปตัวเราเองด้วยจะไปหลงตัวเองว่าดังๆได้ก็ดับได้ไม่เสียดายมีงานต้องทำอีกเยอะแยะนอกจากนี้ยังมีเหล่าคนดังที่ตกรอบอีกหลายคนอาทินายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.นายสันทนาประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลและนายสนธิยาสวัสดี นายสมชัยศรีสุทธิยากรผู้สมัครสวโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นรูปคู่กับนายโดโดยุทธพิชัยชาญเลขาผู้สมัครสวโดยมีเนื้อหาระบุว่ากลับบ้านแพ็คคู่ครับสมชัยกลุ่มสิบเจ็ดประชาสังคมโดโดกลุ่มสิบแปดศิลปินว่าจะไปของานโดโดต่อนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ผู้สมัครในกลุ่มสิบห้าผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มอัตลักษณ์โดยพบว่ามีรายชื่อของร้อยตำรวจเอกเกรียงไกรไกรนรา นางวีนาวราโชติ นายอนัชชัยรัตกุล ผ่านเข้ารอบโดยไม่มีตัวแทนจากผู้พิการและชาติพันธุ์เข้ารอบแต่อย่างใด ส่วนม้ามืดอย่างนายวรัญชัยโชคชนะซึ่งเป็นผู้ที่รู้จักกันดีในสื่อมวลชนผ่านเข้ารอบนอกจากนี้ยังมีผู้ผ่านเข้ารอบที่น่าจับตาคือนางสาววรสนาโตสิตระกูล มพลตำรวจตรีอรรถวิทย์สายสืบรถดรนันทนานันทวโรภาสนายแทนคุณจิตอิสระส่วนที่นครปฐมในรอบแรกพลตำรวจเอกศรีวรารังสีปรามณกุลอดีตรองผบ.ตำรวจซึ่งเป็นผู้สมัครกลุ่มที่หนึ่งระดับจังหวัดนครปฐมเป็นกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงอันได้แก่ผู้เคยเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนั้นผลปรากฏว่าได้ผ่านเข้ารอบ